อ่ะนี่ครับ
เราลองชิมดู
เตรียมพร้อมนะครับ
สองห่อ
นี่มาเบิ่งใส่ไอ้นี่นะครับเราจะทำไปแจกเนาะ
มันอร่อย ครับ อันนี้เราจะไปแจกนะครับ จะไปแจกที่อุบล
เป็นฟิต
หนึ่งตัน สุรินทร์หนึ่งตัน อุดรหนึ่งตัน
อืมแล้วเบิ่งมานี่ที่เขาทำต่างแห้งบ่
นะครับ ที่ผมถกกันเถียงกันเนี่ย ว่ามันไม่ใช่ปลาหมอคางดำ
ปลาหมอหรือปลานิน
มันคือปลานิลตัวเล็ก นี่
ปลานินแคะ
อืม
ปลานิลหน่วย
ปลานินแคะ
ดูดิ มันเหมือนปลาหมอตรงไหนอ่ะมันต้อง
เอาไป เอาไปขายปลานิ่นเสย
เออ
เนี่ยปลานิล
นี่ตัดหัวนี่ปลานิ่นดีนี่เอง
ครับ เนี่ยคือแบบ อันนี้เราเราตากแดดเดียวแบบ
อ่า
แบบธรรมดา ตัดหัวตากแดดเดียว
ไหน
คล้ายๆปลาสลิด
อ่า
เออ
แต่เนี่ยเขาเรียกผีเสื้อนะครับเนี่ย
เออปลาเดียวเดียว
แล้วแล้ว
มันไม่เหมือนปลานิลตรงไหนนะครับ
เรื่องที่ว่าเขาเรียกปลาหมอเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
ได้เลยครับ ทำไมครับ
เพราะว่ามันอึด
มันมันหยาบใช่ไหม
มันอึดมันทน
มันทนเหมือนปลาหมอ
ใช่ แต่จริง ๆ มันเหมือนปลานิล
ปลาเนี่ยนี่แหละ
ครับ
เอาเบิ้งพี่น้องเอาเบิ้งใกล้ๆเอา
มาบังไกลๆเดี๋ยวเอา
เอาเบิ้งใกล้ๆเอาเบิ้ง
ตัดสินใจว่าเขาเป็นปลาเนี่ยนะครับกัน
อ่า อ่า
เอาเบิ้งยังไงเอา
มันเหมือนปลาหมอตรงไหนเอา
เอา
อืมแล้วเนี่ยเผลอๆไอ้แบบเนี้ย
นี่
เขาไปขายเป็นเนื้อปลากระพงแล่
นั่น
นี่
โอ้นี่เป็นปลากระพง
เขาไปหลอกเป็นปลากระพง
กระพงแล่
ปลาดอลลี่
ตอนลี่เออ
ปลาดอลลี่ปลา
ปลาดอล
อ่าปลาดอ
กระเออปลาดอลลี่
ลี่
ลลี่
ปลากระพงเนื้อปลากระพง
เนี่ยหมอสีอะไรเนี่ย
โอ้ยไปต้มยำเนื้อกินกันหมดเลย
อ่า อ่า
เนื้อปลากระพงผัดชาเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้หมอสีเนี่ย
เออ
สี
หมอสีนี่แหละ
เออหมอสีนี่แหละครับ
เบิ้งเนื้อมันสิล่ะพี่น้อง
ใครบอกว่า
โอ้โหสวยเลย
มันมีประโยชน์แน่นอนนะครับเนื้อมันกินได้มันอร่อย
กินได้
แต่แต่อันนี้ไม่ใช่หมอสี
เออ เออลืมไปบอกลืมบอกนี่ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว
อ่า มันอยู่ที่
อันนี้สาระ
บางคน บางคนไม่บอมากินปลานิ่นกับมีพอไม่ชอบกินปลานินมากินตัวนี้ก็ไม่ชอบ
อ่า
เพราะเนื้อมันจะคล้ายๆปลานิน
ขาย
คล้ายๆปลานินนะครับ แต่มันจะมีความแน่นกว่า
มันเนื้อแล้วก็พวกหนังมันจะหนึบกว่า
มันจะหนึบกว่า มันจะหนึบกว่าปลานิน
แต่บางคนว่าสิผมว่าอร่อยนะ
บางคนบอกอร่อย อร่อยกว่าปลานิน บางคนบอกอร่อยไม่เท่า
กรึบกรึบ กรึบกรึบ
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่การปรุง
นะครับ
แต่อีสานบ้านเฮานี่มันต้องมีปลาแดกครับปลาแดกว่า
แล้วแต่การปรุง โอ้
เม้นเม้นมาหน่อยเม้นมาหน่อยเมนูไหนดี
ย
อันนี้เคยไปแกงแกงเส้นใหม่สม
เห็นมาหน่อย
อ่าเออคือ
ผมอยาก คนอีสานบ่ท่านป่าบ่ท่านไปญาติแล้ว กลัวแล้วตอนนี้กลัวแล้วอุ้ยอย่าเอามาอย่าเอามา
จะกลัวทำไม
มีคอมเมนต์มาด้วย
ไม่ใช่แล้ว
อย่าเอามาอย่าเอามา มันไม่ได้น่ากลัวหรอกครับ มันคือของกิน
มันน่ากินมากกว่า
ตอนนี้ภาคอีสานไม่มีปลาจะกินแล้ว
อืม
เนี่ย
แม่นวะ
แม่น
อันเนี้ยพวกเนี้ยนะ ถ้าเราจะไปทำต้มยำอะนะ
อ่า
บางคนก็กลัวจะมีกลิ่นคายไหมเรานึ่งใช้นึ่งห้ามต้มนะนึ่งนึ่งให้พอเกือบเกือบสุกอะ
ครับ
อ่าอ่า
นึ่ง
แล้วเอาไปต้มยำ
ปลาปลาเป็นปลาเป็นตัวเหมือนกัน
เขาว่าเนื้อมันแน่นเลย
ไม่นึ่งนึ่งก่อนพอจะนึ่งเนื้อมันจะนิ่ม
และ
เสร็จแล้วจะไปต้มยำจะไปราดพริก
อืม
หรือจะไป เอ่อชูชีเนี่ย
อร่อยแน่
ถ้านึ่งก่อนเนี่ย เนื้อจะอร่อยมาก
เนื้อเด้งเลยใช่ไหมครับ
เนื้ออร่อยมาก
อืม
นี่คือสูตร
นี่คือ
สูตรเนี้ยเป็นความลับของของร้านอยู่ที่กรุงเทพเขาเรียกว่า
นะครับ
อ่า
ร้าน อะไรนะอะไรนะเบียร์หิมะ
อ๋อ
ภัตตาคารเบียร์หิมะ
เบียร์หิมะดังนะ
นั่งนะอ่าอ่า
ร้านนี้ดัง
ภัตตาคารเบียร์หิมะเอาปลาที่นี่แหละ
อ่า
ครับผม
ไปออกสื่อมันก่อนที่แต่เคล็ดลับเขาอย่าไปบอกว่าผมเปิดเผยไม่ได้
ฟังไว้นะครับ
อ้าวเอาถ่ายคลิปไว้แล้วเนี่ย
ฟังไว้
ถ่ายคลิปไว้ไม่ไม่
ถ่ายคลิป
ฟังไว้นะครับเพื่อนๆมัน
ต้องไป ไม่ต้องไปไป ไปนึ่งก่อน
ไม่ได้แย่
คือไปนึ่งก่อน
นะครับ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ถ้านึ่งเนี่ยจะได้รสชาติที่อร่อยมาก
อ่า
ผมคุยกับเอ่อน้องที่ออกเรือด้วยกันเขาบอกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพียงแค่ว่ามันไปทำลายบ่อกุ้งเขา
อ่า
แล้วจะบอกว่าผมกำลังทำอะไรรู้ไหม ผมจะทำลาบทอด
ลาบทอด
ลาบทอด
ร้อยเลยพี่วะ
ลาบอีสานนี่แหละ
อ่
ใช่ไหม
แต่เราจะใช้เนื้อปลาหมอสีทำเป็นลาบทอด
า
เออ
ทีเด็ดสุดยอด
มา เราจะลองดูครับผม
ลาบทอดนะเพราะถ้าลาบแบบพอพอนึ่งเสร็จแล้วเรามาทำเป็นลูกชิ้นคล้ายๆลูกชิ้น
ครับขอบคุณครับแม่นะ
แล้วเราก็มาคลุกเคล้าก่อนคลุกเคล้าเราก็ปั้นเหมือนลูกชิ้น
ครับ สับสับแล้วก็
อ่าแล้วก็มาใส่เครื่องลาบแล้วมาทอดผมบอกให้เลย
มาทาน จวด
สุด
สุดยอด
นี่ลาบทอดนะครับ นี่ เนื้อมันแน่น
ถ้าใครสนใจเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวผมขนของก่อน
เดี๋ยวจะทำก่อน